เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าผมงอปุ๊บเนี่ยนะฮะไม่มีทางหักเพราะว่าผมไปบีบเอาหัวแม่มือไว้ด้วย มันจึงดึงได้นิดเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วพอตึงที่หัวแม่มือแล้วก็พอแล้วแล้วก็งอแล้วครับ
อืม นี่เดี๋ยว
ถ้าท่านไม่ต้องเรียนฮะ
เดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกทีใช่ไหมคะ
ครับก็ก็ สงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะฮะ
หรือว่าจะลองทำตามกันเลยได้ไหมคะ
วันนี้ไม่ต้องดันแล้ว
อ๋อยังไม่ต้องตัดใช่ไหมคะโอ้ยสาวๆทำหน้าบอกว่า
ไม่ต้องดัน ไม่ต้องดันไม่ต้อง เสียเวลา
กังวลกันมากเลยค่ะ
คือ คืออย่างนี้นะ ท่านไม่สามารถจะจะเรียนกอไก่แล้วก็จบอักษรศาสตร์บัณฑิตในเวลาพรุ่งนี้นะฮะ
อ๋ออันนี้เป็นขั้นสูงค่ะ
โรมไม่ได้สร้างในวันเดียวนะครับขอโทษเอาง่ายๆไปก่อนเดี๋ยวเบื่อซะก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราจะปักด้วยอันนี้นะฮะแล้วก็ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับบท ตรวจดูนะฮะทุกท่านมี
อุปกรณ์ครบกันไหมคะ
มีอุปกรณ์ครบนะมีชาเอ้ยไม่ใช่มีตะการไฟนะฮะ
เจอกันค่ะ
แล้วก็มีกระบวยแผง เมื่อเมื่อท่านกลับบ้านเนี่ยผมจะแจก โอเอซิสไปให้คนละอันนะให้ท่านไปปักที่บ้านเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เคยเตรียมมาวันนี้ก็เลยเผื่อไปด้วยนะฮะเพราะว่า
อืม ค่ะ
เห็นใจว่าผู้ที่จัดเริ่มเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลย ทีนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะจะมี
อาวุธ
กรรไกรนะฮะกรรไกรนี่ต้องคมมากๆเลยนะฮะ ตัดตัดกิ่งไม้ต้องขาดนะฮะ ระวัง
เราจะรู้ได้ไงเขาว่าคมหรือเปล่าลองลอง
ระวังจะตัดนิ้วตัวเองนะครับ
<laughs> คุณต้องลองนะคะ
มันมันคมมากนะครับผม พูดจริงๆแล้วเนี่ยแกะกล่องให้ใหม่เอี่ยมเลยนะที่ไม่ใช่ Central ไม่ทำนะฮะ
นี่
ทีนี้ดอกไม้นะฮะท่านจะมีดอกไม้สองชนิดแล้วมีใบไม้คือปลีกนะฮะ อันนี้เนี่ยมันจะมีประมาณ ห้าหกก้าน นะฮะห้าหกก้านนะฮะมีใหญ่กลางเล็กนะฮะ ส่วนอันนี้จะมีสาม สามดอกนะฮะสองก้านก็ได้แต่ต้องสามดอก ลองดูดูนะฮะผมคิดว่าผมนับไม่ผิดนะฮะ บางคนอาจจะได้สี่ดอกนะถ้าถ้าเผื่อเป็นญี่ปุ่นต้องตัดทิ้งหนึ่งดอกนะฮะให้เหลือแค่สาม
อ๋อ
คือญี่ปุ่นจะเป็นเลขคี่นะฮะมันเริ่มต้นจากอันแรกที่ปักไปเนี่ยเราถือว่าเป็นสวรรค์นะมันเป็นการเชื่อมระหว่างสวรรค์กับกับพื้นโลก
ค่ะ
ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยเกิดจากบัญชาของสวรรค์นะฮะพวกท่านมีบุญเท่านั้นนะฮะถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ โดยคำสั่งแห่งสวรรค์แล้วพื้นดินเลี้ยงไว้ครับเพราะท่านต้องทานอะไรที่มันผลิตขึ้นมาจากพื้นดินต้นข้าว นะครับเนื้อปลาอะไรนี่มันอยู่กับดินทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมนุษย์จึงอยู่ตรงกลางมันจึงเป็นสวรรค์มนุษย์และก็โลกเป็นโลกสามเหลี่ยมครับ ทีนี้เมื่อมันครบสามเหลี่ยมแล้วก็ปักแทรกลงไปนะฮะมันก็จะเป็นช่อดอกไม้ นั่นคือลักษณะการปักดอกไม้ญี่ปุ่นซึ่งมันมีอยู่หน้าเดียว เพราะว่าปักแล้วเนี่ยเราจะวางไว้ ข้างฝา ข้างหลังก็ไม่ต้องมีฮะเพราะฉะนั้นเขาจะจัดเฉพาะด้านหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ท่านก็เลือกนะครับ
อืม
กิ่งที่ ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับ
อ่ะ ลงมือเลยใช่ไหมคะคุณเซ โอเคทุกท่านนะคะหยิบขึ้นมาเลยค่ะเลือกเลยอันไหนใหญ่สุดหยิบขึ้นมาเลย
ใหญ่ที่สุดนะฮะ ใหญ่ที่สุด
อันนั้นใหญ่สุดไหมคะคุณ Mint เล็กไปหรือเปล่าคะ
ผมว่ามันเท่ากันนะครับ
เซเซให้ใช้ก้านใหญ่สุดนะคะ
ก็เลือกไอ้ที่มันดูว่าใหญ่ที่สุดนะครับ
อ๋ออันนั้นแหละสู้ได้
แล้วทีนี้ท่านก็ ดัดมันนะฮะเบาๆให้มันตรง ให้มันตรงนะฮะให้มันตรงเฉยๆอย่างเงี้ย
ลองไหมคะ
ดัดได้ครับไม่ไม่หักไม่หักนะฮะมันยังสดอยู่
ลองดูค่ะ
ในระหว่างที่การ ที่พวกเราเริ่มดัดเนี่ยนะฮะนั่นคือท่านจะเริ่มเข้าสู่สมาธินะฮะเพราะท่านจะต้องทำนิ่งๆไม่ใช่ดัดไปก็เมาส์กันไปเรื่อยๆนะฮะมันมันมันเอ่อ
เริ่มจะเครียด
มันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้น
ฉะนั้นเราต้องฉะนั้นเราต้องหยุดพูดกันบ้างครับ เออเรามีสมาธิ
จริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นจะไม่คุยกันเลยนะฮะเพราะว่าเขาถือเป็นการเข้าสมาธิ
อ๋อ
ถ้าท่านศึกษานะครับ
แต่
ท่านจะเห็นว่ากิ่งไม้เนี่ยมันมาจากที่เดียวกันบางทีก็ต้นเดียวกันและกิ่งเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
มันงอมันบิดมันเบี้ยวด้วยพลังสิ่งแวดล้อมและก็ธรรมชาติ เพราะเหตุนี้ท่านจะเริ่มเข้าใจมนุษย์นะฮะพี่น้องก็ไม่เหมือนกัน แล้วท่านจะมีเมตตาครับท่านจะทำงานกับใครก็ได้ครับนั่นคือเป้าหมายของการเข้าใจดอกไม้
อ่า โอ้โห นี่ได้ประโยชน์เลยทีเดียวนะคะเลือกมาแล้ว คนละหนึ่งเส้น
เลือกแล้วนะฮะ
เลือกแล้วนะ
ถ้าถ้ามีกิ่งแยกตัดทิ้ง